ก็ถือว่าเราใช้ชีวิตประจำวันปกติ แต่พอเราพิการขึ้นมาปุ๊บ เราก็เดินไม่ได้ เข้าห้องน้ำลำบาก แม้แต่จะขึ้นเตียงที่เราจะนอนก็ยังลำบากอะค่ะ แต่ กว่าเราจะฝึกฝนให้เก่งขึ้นมาได้ เราก็เหนื่อยสาหัสสากรรจ์เหมือนกันนะคะ
นับเป็นความรู้สึกที่ขมขื่นและปวดร้าว ยากที่หลายคนจะเข้าใจได้ เพราะกว่า 15 ปี อัญชุลีหาดสาร หญิงสาวจากจังหวัดน่าน ต้องกลายเป็นผู้พิการเดินไม่ได้ อาศัยรถวีลแชร์นั่งตลอดเวลา ปัจจุบันต้องอดทนและกล้ำกลืนฝืนทนความเปลี่ยนแปลงของชีวิต จากสิ่งที่ตนเองดื้อรั้นตอนเป็นวัยรุ่น
ก็เตือนว่าเอ้ยวันนี้อย่าออกจากบ้านได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาเช้าเช้าก็ลุงนะไปขับรถชนมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เอ้ยวันนี้ไม่ต้องออกแต่เราก็รั้นนะคะเพราะความเป็นเด็ก กำลังเป็นวัยรุ่น ก็ อยากจะออกเที่ยวออกเล่นตามประสาเด็กอะค่ะ
ขณะที่อำนาจโหสริยอมรับว่า ตนเองดื่มสุราแล้วขับจนประสบอุบัติเหตุขึ้น ต้องเสียขาข้างซ้าย กลายเป็นผู้พิการมากว่า 20 ปี แม้จะโชคดีที่ยังมีมือใช้ทำงานได้ แต่บทเรียนของชีวิตครั้งนี้คืออุทาหรณ์สำคัญของผู้ที่ยังคิดฝ่าฝืนเมาแล้วขับ
ก็ขอเตือนว่าอย่าประมาท อย่าให้เกิดดีที่สุดไม่ดื่ม ดื่มแล้วอย่าขับ
บทเรียนสำคัญของชีวิตทั้งสองคน ต่างพร้อมใจวิงวอนฝากเป็นอุทาหรณ์เตือนบอกมา ขอให้ตั้งสติและระมัดระวังการใช้รถใช้ถนนตลอดเวลา เพราะหากพลาดพลั้งชีวิตที่เปลี่ยนแปลงจากคนปกติมาเป็นผู้พิการต้องทนทุกข์ทรมานขนาดไหน จงอย่าร่วมชะตากรรมแบบนี้เลย กฤตภาสกล้วยนิดทีมข่าวประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรสาคร รายงาน